Fit check fit check อันนี้เสื้อ สีปทุม อันนี้เสื้อยืมเพื่อน กางเกงยืมเพื่อนกระเป๋ายืมเพื่อน
เอ้ยอันนี้เสื้อแจก อันนี้เสื้อแจก
รองเท้ายืมเพื่อน
เสื้อแจก อันนี้เสื้อหลวงกินซื้อมา
กางเกงซื้อมา
รองเท้าแตะ
รองเท้ายืมเพื่อน
ยืมเพื่อน แล้วก็นี่ก็ของเพื่อนของเพื่อนอีกคนนึง
กระเป๋ายืมเพื่อน
โอ้โห
เออ
ตักเสื้อไว้อย่างดี เสื้อตกไปตึกอื่น ไปชั้นอื่น
คืนที่เหลือคืนนะกูจะใส่อะไรนอน กูไม่มีชุดเปลี่ยนแล้วนะ จริงๆ อะไร
เลือกทรงเลือกสร้อยให้สาวนะครับ
อ๋อ เมาวะ ไม่เหลือ เออ อ่า
อย่าทำให้กูเป็นคนเมาได้ไหม
แล้วเมาไหม
ไม่ได้เมา เนี่ยความรักกู ที่สั่งสมมา
อ๋อ
ยัง อุ้ยในกล้องกูซีดมากอะ
จกหลอกลวง
เนี่ยมันต่างไหมเหรอ
ใช่กล้องกูแบบโคตรซีด เอาไปใส่ซะ
คืออะไรอะ ที่พัน
ให้ถ่าย โอ้ยมึงโอ้ยเหมือนช้างเผาเลยอะ
เออมึงให้บอกนะว่ามันเป็นเส้นไหนอะ นี่เอาดีดิ
ปิดจุกเหรอ
มันคืออะไร
สรรหาเนาะ คือจะเซ็ต ผม ก็คือจะเซ็ตผม ผมคือ ผมไหนผม เอาหวีดิหวีผมให้ดูหน่อย ผมมั่งดิโหผมยุ่งหมดแล้วมึงตื่นมายังไม่ได้หวีเลย ลองแสง โอ้ยเดี๋ยวหัก แต่แบบมันเป็นอย่างนั้นอะเอ้ยมึงใส่แล้วเท่นะ มึงใส่แล้วแบบอะไร ปุ๊บ
นะ
เสื้อตัวเองแล้ววันนี้เสื้อตัวเองแล้ว
อืม ร้อน
บริษัทเขาก็นึกว่าอร่อย
ร้อน
สองจาน ปกติกินสองจานอย่างนี้เหรอ
ไม่หรอกไม่ได้กินข้าวเช้าด้วยไง
บอกแล้วว่ามันเพื่อ บอกก็เลยถามว่าเช้าเที่ยงและเย็นเลยไหมสามจาน
กินเต็มยอดกัน เดียวกันแค่คนละสี
มันจะเบนของ
เฮ้ย พลังแห่งสีมึงดูหน้ากูขาวเลยเห็นปะ เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
สะท้อน
อุ้ยทำไมมันมืดอ่ะดู เหี้ยมืดเลย
ก็มันคือสีดำ personal color เขียว
มันคือเป็นอากาศ ไม่มันคือ
โหหน้าหมอง
มัน เวลาสีอะไรอยู่ใกล้หน้าอย่างเงี้ยมันก็จะแบบดูดสีไอ้ตรงเนี้ยไปด้วยสะท้อนหน้า
เขาเรียกว่า personal color ใช่ไหมล่ะ
เออ
เฮ้ยหน้ามันดูสว่างขึ้นนะ
สรุปแล้วคือมันย้อนแสง จบ
อันนี้มันใช้ได้จริงเหรอ มันดูแบบ
แฟชั่น
เหมือนจะโดนรัดคอตายแล้วอะ
สีแดงมึงว่าได้ไหม
ได้
มึงเอาไว้ใน
เต้นเลย
อืม
โอ
อันนี้เขาไว้ทำอะไรอะ
้
อะไรอะ
เหมือนตากุชี่เลย
ยังเป็น
อันนี้ดีกว่า อันนี้นุ่มกว่า
มันเด้งคืนด้วยอ่ะ
นี่ อะไร
อืมถ่ายได้หมดเลย
ไม่มันยังไม่ได้เปิดนะไม่ใช่เหรออ๋อ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมดิ เนี่ยแค่นี้แหละโทรมาแค่นี้แหละ เอ้า
เสียเวลาชีวิตกูที่ไหน
โอ้